สวัสดีครับ วันนี้ทาง Carnival เองมี คอลเลกชันล่าสุดของรองเท้า Converse มาแนะนำกันนะครับ ก็ อย่างที่เห็นตัวเนี้ย มีชื่อคอลเลกชันว่า U S Originator ซึ่งทาง Carnival เองได้นำคอลเลกชันตัวเนี้ยมาเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นแรกที่เข้ามาก็จะเป็นรุ่น All Star ซึ่ง ประวัติความเป็นมาของซีรีส์ U S Originator เนี่ยเกิดมาจากที่ทาง Converse Japan เนี่ย เขาออกเป็นคอลเลกชันพิเศษมาเพื่อ ระลึกถึง Converse สมัยก่อนที่ยังเป็นยุควินเทจที่ยังผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ เนื่องจากความนิยมของตัว Converse ในยุควินเทจเนี่ยที่เป็น Made in ยู เอส เอ เนี่ยทำให้หลาย ๆ รุ่นที่ผลิตมานานแล้วเนี่ยคนยุคใหม่อยากจะได้รองเท้ารุ่นเก่า ๆ ที่หายาก ๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเก่า ๆ เนี่ยมาอยากจะได้ตัวนั้นมา แต่เนื่องจากว่ามันค่อนข้างนานมากแล้วรุ่นพวกนั้นแล้วก็เลิกผลิตไปนานแล้วทำให้รองเท้าหายากแล้วก็ คนที่อยากจะได้เนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ ทาง Converse Japan เองก็ทำเป็นซีรีส์พิเศษ U S Originator ก็คือการเอา Converse ของ ยู เอส เอ ทั้งหมดเนี่ยมาผลิตใหม่ในในแบบฉบับของเขาเองก็อาจจะมีการปรับแต่งนิดหน่อย แต่ว่าได้ความเป็นวินเทจกลับมานะครับ ก็ตัวนี้ที่จะนำมา review ให้ได้ดูเนี่ยก็จะเป็น รุ่นที่ชื่อว่า Jack Purcell เอช เอส วี นะครับ หรือว่า ชาว วินเทจก็จะรู้จักกันในรุ่นที่ว่าชื่อว่าขีดรอบนะครับ เเรามาดูองค์ประกอบของของตัว Jack Purcell เอช เอส วี ตัวนี้นะครับ หรือรุ่นขีดรอบเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างก็คือ หนึ่งเนี่ยถ้าดูโดยรวมด้านนอกเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมันมันมาในสไตล์วินเทจเลยก็อย่างเช่นตัว ยิ้มด้านหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของ Jack Purcell เนี่ยก็จะ มันก็จะเป็นในสไตล์ของวินเทจมา ซึ่งจะเป็นรอยบุ๋มลึกลงไป แล้วก็มีขีดอยู่ด้านในต่างจากรุ่นปัจจุบันที่มันจะเป็นขีดอยู่บนขอบยางนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบมาในสไตล์วินเทจเลย ส่วน ตัวถ้าเรามามามองด้านข้างนะครับ ตัว ที่เขาเรียกกันว่าขีดรอบเนี่ยคนคน นักสะสมวินเทจเนี่ยเรียกกันว่าขีดรอบ เพราะว่าตัวขอบยางมันจะมี สอง ส่วนเห็นไหมครับ ส่วนด้านล่างสีขาวกับส่วนด้านบนสีดำเนี่ย ซึ่งถ้าเป็น Jack Purcell รุ่นธรรมดาทั่วไปเนี่ย มันจะ ออกมาในสีเดียวกัน ด้านด้านล่างกับด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเดียวกัน แต่ว่ารุ่นไหนที่เป็นขอบยางหนาและตัดสีต่างกัน อย่างเช่นตัวนี้สีดำข้างล่างสีขาวเนี่ยจะเป็นที่นิยมเนื่องจากว่าสีของยางมันตัดกันออกมาแล้วมันมันดูสวยกว่าที่จะเป็นสีเดียวกัน มันก็เลยกลายเป็นรุ่นรุ่นที่เรียกกันว่าขีดรอบ แล้วก็ได้รับความนิยมนะครับ ตัวนี้ก็จะมาเป็นแบบขีดรอบเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัวตะเข็บ ด้านข้าง บริเวณนี้ครับ ตะเข็บสีขาวเนี่ยก็จะมาเป็นแบบวินเทจเลย หรือว่าถ้าใครสังเกตเห็นในรุ่น Jack Purcell Addict ที่เพิ่งออกมาเนี่ยก็จะมีตะเข็บอย่างนี้เหมือนกัน รุ่นทั่วไปก็จะมีตะเข็บแต่ว่าอาจะไม่ได้โค้งสูงขึ้นมาขนาดนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นเอกลักษณ์อีกจุดหนึ่ง ส่วน นอกจากตัวตะเข็บข้างแล้วเนี่ย ตัวเชือกก็ยังมาในแบบวินเทจด้วยแบบบางเล็กกว่าปกติ เชือกรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะค่อนข้างหนากว่านี้ค่อนข้างเยอะ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบแนววินเทจมาเลย ตัวถ้าเรามาดูตัว soft รองเท้าด้านในนะครับ soft ที่เห็นตัวเนี้ยพื้นด้านในก็จะมาแบบลวดลายแบบสมัยก่อนวินเทจเลย ก็คือเป็นเป็นลวดลายด้านในต่างจากสมัยนี้ที่มีเฉพาะโลโก้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนอกจากตัว soft ด้านในแล้วเนี่ย ก็จะมีตัวป้ายส้นข้างหลัง ซึ่งซีรีส์ U S Originator เนี่ย ก็จะมีป้ายส้นที่ออกแบบมาใหม่ มีตัวหนังสือเขียนคำว่า U S Originator อยู่ข้างหลังด้วย ตรงนี้นะครับถัดจากนั้นเนี่ย ความพิเศษที่สุดๆของรุ่นนี้เลยก็คือก็คือว่าตัวพื้นด้านใต้จะเป็นพื้นแบบโบราณแบบวินเทจมาเลย ก็คือปัจจุบันพื้นแบบนี้ไม่สามารถหาได้ใน Converse รุ่นใหม่แล้ว พื้นตัวนี้จะเป็นพื้นที่ใช้ใน Converse ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีมาแล้ว ก็คือตัวนี้จะค่อนข้างแปลกแล้วก็ Limited เนี่ยครับพื้นจะเป็นลายๆ ก็คือโดยรวมแล้วเนี่ย ใครที่อยากสะสม Converse รุ่นที่หายากๆ แล้วก็ไม่เหมือนรุ่นทั่วไปเนี่ย ตัวนี้มันจะเด่นมากตรงขีดรอบ แล้วก็ตัวพื้น แล้วก็องค์ประกอบทุกอย่างที่เป็นวินเทจเนี่ย ซึ่งถ้าเป็นรุ่น Converse เองที่มีหน้าตาแบบนี้ และเป็นรุ่นวินเทจสมัย Made in ยู เอส เอ เนี่ย ราคาไปถึงเป็นหมื่นเรียบร้อยแล้วสำหรับสำหรับใครที่อยากได้รูปลักษณ์ของความเป็นวินเทจเนี่ย แล้วก็ไม่อยากจ่ายแพงขนาดซื้อของวินเทจเองจริงๆเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เป็นตัวผลิตใหม่ที่ออกมาเป็นรุ่น limited ให้ได้เก็บสะสมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในซีรีส์ U S Originator นะครับ ก็ในปีนี้ U S Originator ก็จะออกมาหลากหลายรุ่นมาก คิดว่าน่าจะถึงประมาณ หนึ่งร้อย รุ่นเลย แต่ว่าวันนี้เราได้นำตัวนี้มาแนะนำก่อนนะครับ คิดว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่ง แล้วก็จะวางจำหน่ายที่ Carnival สยามสแควร์สยามสแควร์ซอยหนึ่งเร็วๆนี้นะครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็ติดตามได้ในรายละเอียดได้ใน Facebook ของ Carnival นะครับ ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอนเวิร์ส carnival นะครับ